อะดูปี้มันไม่มีว่าต้องซื้ออีกเก้าร้อยห้าสิบ
มึงบินให้อาร์ตหน่อยเอออาร์ตอาร์ตมันนะ ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ตึ๊บเลยตึ๊บตับตึ๊บตับเลย
ฟาดเลย ไอ้นี่ก็เนียนเขาตลอด
เออทำนิ้วทำหน้าทำท่าทางด้วยเออ
เอออันนิ้วให้ถูกด้วยนะนิ้วให้ถูกด้วย เอาเตี้ยๆหน่อยดิ
ใกล้หน่อยดิ
เออตีคนอื่นแล้วเตี้ยจังเลย
เอาแบงค์เอาอีกแล้วเหรอ แบงค์เอาอีกแล้ว
ตีให้ครบรอบเลยได้ไหม วืบเลยได้ไหม
แล้วทำไมแบตมันทำไมอุ่ยๆไม่รู้
เอาอีกแล้ว
บินไปหมุนไปเนี่ย
กูดูแล้ว L ไม่ได้เรื่องแล้ววันนี้ F
ไว้สัตว์
L มี F อ่ะ
ไม่เอาโอ้โหเราเดี๋ยวจะไปเซ็ตใหม่มันมันมันไม่ตึงมือ
ไม่ตึงมือหรือว่ากำลังเมาเลยไม่ตึง
มันมันยังไงไม่รู้นะ
โอ้มันมันโยโย่โยโยโยว่ะ
เออว่ะ
ขาเนี่ยกันไม่ดีฮะหนีหนีขาหักเดี๋ยว
ระวังตกนะ จับมา จับมาไปดีนะหาตรงหน้านะ ไอ้เหี้ยแสบตาว่ะ ปล่อยแม่งโดนทิ้งแม่งไอ้เหี้ย
มึงจะชนแค่รับให้ เตี้ยหน่อยเตี้ยอีกเตี้ยอีกอีก โอ้โหอีกหน่อยอีกหน่อย
เอาบุซุ้มไหม
เอา
นั่น
ว่าในนี้อะไรไม่มีอะไร
มีอะไรครับ มอสแบตมันไม่ค่อย work แล้วนะแบตอะตีตีตีเยอะ
เอาแล้วเหล้าไอ้ขวดนี่เหม็นกิ๊บเลยวะ
แต่รู้สึกอากาศมันหนุกกว่านะ
มึงเปิด
ดีอะมอเตอร์อยู่บนอะ
มึงเปิด
นิ่งนิ่ง
แก้วแรกนะ
เปิดไหนแน่นี่มัน
ต่างกันด้วยเหรอ
นานแล้วไอ้ขวดเนี้ย
ต่างต่างมอเตอร์อยู่บนมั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 นเหมือนมันหลุยไปเลย
เปิด
เอาไปอยู่ข้างล่างนะ
เออว่ะ
เอาไว้ใจกิเด้งเหรอพี่
ตัวอยู่ข้างบน
ฮะ
เอาไว้ใจกิเด้งได้เหรอไปเหมือนกัน
นิ่งนะ
แม่แบงค์เนียนยิบเลยเฮ้ย
ออกแบนสวยเลยแล้ว
ฝีมือล้วนๆอย่าแซว
เอาเอาให้มาจอดข้างไอ้เนี่ยสลิมเนี่ย
นั้นหลบอยู่ข้างหลังคนบินเลย
นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาแลมโยทำมั่ง
อย่า
โอ้ โกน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 เฮ้ย โอ้ยสัตว์ดูไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลแล้วมึงเดี๋ยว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 
โอ้โหทำไมไม่ได้เลยเนี่ย
เว้ ย
กูยอม
แทน
เฮียยอมไม่
แทนจะทำอะไรกู ไป บินไป
เอาอีกเอาอีก มันไม่สู้วะ
เอาต่อยกูเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย น้ำตาไหลเลยเฮ้ย
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไม่สู้คนเว้ย
น้ำตาไหลอยู่
โอ้โห
ไม่สู้เลยน้ำตาไหลเลย
โอ๊ตไม่สู้คนว่ะ อะไรวะเนี่ย
โอ้เพื่อน
โอ้
โอ้ยสัตว์
พี่เส อีกทีนี่ ก็เป็นสามชั้นเลยนะ
มึงไม่ต้องมาพูดมาทำส่งใช่ไหมสัตว์ โอ้ยเหี้ยถือวิทยุอยู่เนี่ยมันทำ
มันต้องเอาถาดละมั้งถาดตลกอ่ะ
รอแล้วทีแล้วมือสั่นเลย
พอมัน
โอ้โห ไอ้ที่หนมครกนะ อ๋อทางหนุ่มไม่ที่ทหารแล้วนะ
โอ้แบงค์นี่สุดยอดเลยแบงค์โอ้โห
เดี๋ยวจะได้ใครตีหัวกู
กินเทแบงค์หน่อยเร็ว
เออไปดูดู ดูเขาไปเก็บหอดิเจนโอ้โห
เอ อ เอ
เจ้าของหอ
มี
เอ
ไม่ดูเลย
อนั่นสมจริงหน่อย
ไม่แต่มันก็ยังดีนะแต่แต่ที่ห่างอะไรอย่างที่นิ้ว